ก่อนที่เขาจะนอนนะเขาใส่เพชรนอนแล้วทีเนี้ยพอตื่นเช้ามาเพชรหาย เขาก็หาหมดเลยนะทุกซอกทุกมุมพลิกเตียงหาอะไรก็แล้วแบบทุกอย่างก็หาไม่เจอ คุณแฟนเขาก็แบบเหมือนกับเขาก็ คือเขาก็ทำใจว่าแบบเพชรมันหายแล้วแหละ ก็คงไม่ได้คืนแล้วแหละอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่า ควรจะรับเพชร
เพิ่ม
เพิ่ม แล้วทีนี้ก็คุณแฟนกดซื้อพระพิฆเนศ
สั่งพระพิฆเนศไป่
ใช ใช่ก็กดซื้อไปแล้วปรากฏว่า น่าตกใจมากคุณสา คือยังตกใจเลยค่ะตัวเองยังตกใจเลยว่าแบบพอกดปุ๊บคืนนั้นนะตอนกลางคืนจำได้ว่าประมาณ 4-5 ทุ่มอะ
ที่เขากดสั่ง
กดปุ๊บ เขาหาเพชร ไบโคเบอร์ค่ะเจอเลย ช็อกมาก เจอก็คือตรงซอกเตียง
ที่หาแล้ว
ใช่ที่หาแล้วทั้งหมดไม่เจอ